สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของการใช้คำสั่ง look นะคะ เราจะเห็นว่าคำสั่ง look นะคะ ปกติจะมี say แล้วก็มี think นะคะสองคำสั่งนี้จะต่างกันนะคะ ที่ say ก็คือพูดออกมานะคะ ส่วน think คือความคิดนะคะ ส่วนคำสั่งเนี่ยจะมี2แบบนะคะ แบบหนึ่งให้รอเวลานะคะ จะเห็นว่าให้รอเป็นวินาทีนะคะ ส่วนอีกอันให้แสดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูเนาะ ถ้าเราต้องการให้แมวพูดนะคะ ลองเลือกเป็น ชุด backdrop มาก่อนนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวละครของเราเนี่ยพูดนะคะสองตัวเนาะ ไปเลือกมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เลือกเป็น อันนี้เราจะเลือกเป็นตัวเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็น ตัวไหนดีเนาะ เป็นตัวกิก้านะ ตัวนี้ละกันนะคะ แล้วก็เลื่อนตัวสไปซ์มาได้เลยนะคะ ให้อยู่บนถนนตามที่เราต้องการเลยนะคะ ให้2ตัวนี้ใช้คำสั่งสนทนากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัว cat ก่อนนะคะ เราจะใช้คำสั่งนะคะ event นะคะ when click นะคะ เราเริ่มเขียนที่โค้ดแมว เราก็ไปคลิกที่โค้ดแมวนะคะ ที่ตัวแมวนะคะ ตัว cat แล้วใช้คำสั่งนะคะ ถ้าเราใช้คำสั่ง say สังเกตนะคะว่า โปรแกรมจะรันเลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้คำสั่ง say แล้วก็ for ตรงนี้นะคะ รอเวลา ก็กว่ามันจะแสดงเนี่ย คือมันต้องประมาณ2วิก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้คำสั่ง say นะคะ เพราะว่า จะใช้คำสั่ง wait นะคะ เป็นตัวรอนะคะ เดี๋ยวจะให้แมวพูดก่อนนะคะว่า หวัดดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน นะคะ หลังจากนั้นให้รอเวลานะคะ สัก5วิแล้วกันนะคะ แล้วเราไปทำตัวกิก้ากันนะคะ ใช้คำสั่งเดิมค่ะ event when click นะคะ แล้วไปที่คำสั่ง say เหมือนเดิมนะคะ แล้วบอกว่า ว่าไงพวกพวก นะคะ ลองดูนะคะ ก่อนที่ จะทำเนี่ยรันดูนะคะ จะเห็นว่ามันขึ้นมาพร้อมกันนะคะ เราใช้คำสั่ง wait นะคะ รอ ค่อยให้มันแสดงนะคะ5วิแล้วกันลองดูนะคะ สวัสดีเพื่อน อีก5วินะคะ ว่าไงพวกพวกนะคะถ้าเราอยากให้ตัวนี้นะคะ แสดงช้าลงก็คือเปิดฉากมาก่อน เราเป็น 3 วินะคะดูใหม่นะคะ 3 วินะคะ สวัสดีเพื่อน ว่าไงพวกพวก นี่ก็คือการสนทนานะคะ เราสามารถพูดคุยโต้ตอบแล้วก็ใช้คำสั่ง wait นะคะ คือให้มันรอกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การสนทนาก็จบลงแค่นี้ค่ะ